สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ วันที่ 1 พฤษภาคม 68 ผันผวน 27 ครั้ง สรุปราคาทองวันนี้ วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 หลังเช้านี้ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ 1 เปิดตลาดเมื่อเวลา 9:07 น.ปรับตัวลงแรงต่อเนื่อง 400 บาท สู่บริเวณ 51,500 บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน พุธที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด 14 ครั้ง รวมร่วงแรง 5 อุบาท โดยตลอดทั้งวันนี้ ราคาทองปรับทั้งหมด 27 ครั้ง รวมแล้วปรับลง 800 บาท ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 51,900 ฐานภาษีบาทละ 50,088.64 ทองแท่งขายออกบาทละ 51,100 รับซื้อบาทละ 51,000
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ